นั่น เจ้าแหละหลง
เอา ตัวเอานี่ไปเก็บเลย เก่งมากลูกสาวพ่อ สองตัว
ไปก็ว่าอยู่สวง
ต่อยังกระดกกระเดียต่อกระดกกระเดียต่อ ต่อยิบต่อย่อยต่อแล้วต่ออีก
นี่ ถ้ามันมีน้ำประปาเนี่ยต่อน้ำเข้าน้ำออกจบเลย
อืม
มันไม่ต้องมาต่ออีกว่าวดูด กับน้ำเฮาบ่มีบัดนี้ แต่ถ้าเฮาเจาะน้ำเฮาก็ต้องต่อมาจำกับท่อดูดเขาบัดนี้คือเก่า
อืม
มันก็เลยต้องเฮ็ดท่อดูด
อันนั้นมันส่งมาที่แรกมันก็ดีแล้วมันถึงแล้วนะ
สมมติที่แรกว่า
อันนั้นเพิ่นใส่ถังนะ แม่นบ่ซั่นนะเพิ่นมาใส่ถังมาปล่อยลงจากถัง
เอา ของเขาเนาะ ของเขาเนาะไอ้ ไปบอก
เอาเป็นหยังเพิ่นคือเปลี่ยนระบบ
มันว่าเสมอเป็นเฮ็ดงานนะมันสิลา
ของเพิ่นมันบ่มีระบบตัดซั่นแล้วล่ะ
เสมอบ่มี
อืม
เสมอบ่ตัดอยู่แล้ว
ตัดโพดของข่อยยังตัดอยู่บ้าน
นี่บ่ตัดดี นี่ลวงยาวโลดดิ
เออของข่อยน้ำเต็มตัดเด้หั่นของข่อยบ่มีถังเด้น้ำอยู่อุดรเห็นบ่หั่นน่ะ
บ่ อ๋อเนี่ยบ่เขาใช้ทุนทุนนั่นเขาใช้ทุนทุนตัด
เออ
เสมอบ่ตัด แต่เพิ่นบ่ได้ใช้ทุนพี่แรก
ของข่อยใส่
ของเจ้ามันเฮี้ยนเดียวเนอะมันหลายเฮี้ยนมันต่อสายไฟหลายเส้นบ่ได้เนาะ ต่อสามสี่เส้นบ่ได้
ของข่อย สองเฮียน
นั่นล่ะ
เออ แล้วไอ้อยู่อันกกอกคือกันเป็นซัมเมอร์ตัดอัตโนมัติหั่นน่ะ เห็นบ่ซั่น
อยู่กกกองเป็นปั๊ม
เออก็ปั๊มมันแล้ว
ปั๊มมันตัดไอ้นั่นน่ะ
เออ
ไอ้นี่มันเป็นเสมอแทงอยู่ยาวนะบ่ตัดดิ บ่ตัดได้แทงยาวๆมันปล่อยแล้วไปเลยเด้
เดี๋ยวบ่ใส่ซัมเมอร์
บ่เหลือเพิ่นบ่ใส่ เป็นไอ้ทั้งกกก
ของของลุงก็ยังตัดบ่เห็นบ่ซัมเมอร์คือกัน
ไอ้นั่นเป็นปั๊มดูด
เออก็เป็นปั๊มคือกันนั่นน่ะ
ปั๊มดูดน่ะมันตัดแต่ซัมเมอร์ที่มันเป็นแท่งนั้นบ่ตัด
เออ เออ
ไอ้นั่นเขาเจ้าเล่นมันไอ้นั่นไปเลยมันเฮ็ดยาวของมันไปเลย
โอ้มันก็ไม่ให้กี่ไร่แท้
เฮ็ดหยัง
แทนที่สิเอาติดซัมเมอร์ไอ้ติดปั๊มดูดให้เฮาโลด ของข่อยก็ติดติดปั๊มดูดของข่อยหั่นน่ะ ของข่อยติดปั๊มดูดเลยจอบาดาลติดปั๊มดูดคือยังอยู่หลังบ้านลุงเห็นบ่หั่น
เออแบบนั้นล่ะบ้านเจ้าแบบที่หนองแสงแบบนั้นเนี่ยปั๊มตัด
เออ อืมมันก็ตัดอัตโนมัติเฮาบ่ใส่น้ำมันก็ตัดปั๊บ
เออ นั่นล่ะบัดพี่เน่งมันใส่ซัมเมอร์ซัมเมอร์บ่ตัดแล้วมันพุ่งน้ำอย่างเดียวตุ้มตุ้มตุ้มหมดแล้วมีแต่ถอดปลั๊กอย่างเดียว ถอดปลั๊กแล้วมันก็ใส่ทุ่นทุ่นปรับกระแส
นี่แหละเพิ่นก็มามาใส่ถัง
บัดนี้แท่งเพิ่นน่ะมันมีแท่งเดียวสสวิตช์มันอยู่หันบัดเพิ่นน้ำน้ำแท่งเต็มปุ๊บซัมเมอร์มันสิตัดเองเลยเพราะว่าเขาใส่ทุ่นให้เพิ่นไว้นะ
อืม เออ อืม
แต่บัดถ้ามาทั้งพี่น่ะมันต้องใส่แบบสู้เฮี้ยนพุ่นแล้วสายไฟต้องเดินกันแบบโอ้ห้าร้อยเมตรพุ่นแล้ว
เออ
ก็อักหมดแล้วค่าสายไฟซื้อ
จะเห็นยัง
จริงๆจุด
งงแงกแงกกิ๊กเล็กจอกหลอก ตัดทอตัดแล้วตัดอีก
ไล่ตัวมันหลายเนาะ
ทางแต่ว่าอันนั้นอันนั้นข่อยบ่ข่อยบ่เข้าใจว่าเจ้าต่อมา
ข่อยว่าซีตัวอันนี้ต้องต่ออยู่แล้วอันนี้ต้องมี แต่บ่มีมันสิดูดน้ำวนมาดิมันสิดูดน้ำจากเอ๊ะมันสิดูดอากาศมา
ข่อยข่อยสิเว้าสู่ฟัง
อืม
ข่อยสิเว้าสู่ฟัง
ยังสิเว้าอีกอยู่ติ
อืมเพราะเพราะว่าเฮาดูดน้ำมาแม่นบ่
เออ
ข่อยข่อยก็ได้ว่าข่อยคิดว่าปุ๊บเนี่ย น้ำระบบเนี่ย
อืม
มันคือเดินระบบนี่วงวงกลมเลยนะ
บ่ได้
บ่ได้จังไดดูดน้ำ
ปั๊มนี่แหล้วมันสินั่นก่อน
ก็ฮู้อยู่อัน
ถ้าเจ้าบ่ใส่วาล์วดักไป
บ่
วาล์วตัวนี้ต้องมีด้วยแหละ
สมมุติว่ามันบ่มีหม้องนี้นะ เนี่ยระบบมันข่อยข่อยคิดว่านี่ปั๊มไปนี่อันนี้ปิดนี่ไว้เห็นบ่
อืม อืม
บ่ให้บ่ให้น้ำนี่ออกเพื่อสิเอาเข้าถังก็วนเฮาเพราะว่าจะมาเฮ็ดสามทางตัวนี้อยู่แล้วไง
เป็นหยังค่อยเฮ็ดตัวนี้ฮู้บ่
เจ้าเจ้าดักหม้องนี้อะถูกแล้ว
ถ้า ปกตินะถ้ามันมีแรงดันน้ำอยู่แล้วเนี่ยเราบ่ต้องเอาปั๊มดูดเราเปิดตัวนี้เลย สมมติว่าเจ้าปั๊มน้ำมันบ่
อืม อืม
หรือว่าน้ำประปามันมีอะนะ
เออ
เราบ่ต้องใส่ตัวนี้เราบ่ต้องเอาปั๊มดูด
เออ บ่บ่บ่ในความคิดข่อยคือว่าเอออันเนี้ยในเมื่อเราต้องใส่ปั๊มดูดน้ำเออ
ซ้ำดูดเออมันก็ตอนนี้เขาได้
เราจะมาต่อนี่หยัง
เออต่อไปมันหลายมันหลาย
อันเนี้ย <laughs> เห็นไหม ข่อยข่อยคิดว่าเออเจ้าระบบวนเนี่ยเจ้าเจ้าเจ้าตรงวนมานี่เห็นบ่
อืม
เออเพราะว่าถ้าสิเอาน้ำเขาเฮาก็เฮาก็เปิดนี่เห็นบ่
อืม
เออเฮาก็เปิดนี่ปิดนี่
อืม
อ่าถ้าสิเอาน้ำออกเฮาก็ปิดนี่เปิดนี่น้ำใส่
อืม
เออข่อยก็ฮู้อยู่ <laughs> แต่เจ้ามาติดนี่เห็นหยัง
เอาติดนี่ก็ที่แรกเพื่อไปแล้วน้ำนี้
<laughs>
แม่นบ่วะ
ข่อยจะสร้างคนเด้
แม่น มีทางเดียวจะไปซื้อฝาปิดมาเลยซะนะตัดตัวนี้ปิดฝาแล้วเอายาตัวนี้มาใส่นี่ก็ได้ เออแล้วเอาตัวนั้นมาใส่นี่แทนสีหุ่น
มันบ่ยากหัวหน้าเจ้าตัดนี่ออกแล้วก็เจ้าขอต่อตรงมาใส่รถ <laughs> แม่นบ่
เดี๋ยวต่องอ
แม่นบ่ เออ
โอ้ยคือสิตัดหลายแต่ว่าเสียหลายดีเดียวเด้อ ตัดนี่
อืม
ตัดนี่
อืม
ตัดนี่ตัดนี่
อันนี้เสียแต่ว่าต่อตรงนี่
เอ้ย อันนี้อันนี้ต่อตรง
เออ
ตัวนี้
อืม
เอามาเป็นว่าวตัวนี้
เออ
ขยับไปนู่น
เออ
ชิวชิวโอ้
แม่นบ่สั่นน่ะ
ตัดของงอคุณแล้วออก
เออ
เพราะอันนี้มันเลย
เท่ากับตัดนี่งอมานี่ก็ได้หัวหน้า
นั่นนะ
เออสมมุติว่าสมมุติว่าเจ้าอันนี้ต่อตรงกันบ่อันนี้เจ้าตัดต่อตรงปั๊บเพราะว่าเจ้าสิใช้ระบบน้ำวนน่ะแม่นบ่เปิดปิดนี่เห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว นะ โอเค
เออ
ถูกปะวะ
ถือหัวหน้าอันนี้มันบ่จำเป็นเลยนี่ เพราะว่าเจ้ามานี่มันใส่ระบบน้ำวนไปพุ่นถ้าบ่เอาน้ำขึ้นถังเฮาก็ต้องปิดหม่องนี้เห็นบ่
อืม
เออ เพราะว่าเจ้าเจ้ากันล่มแม่นบ่ล่ะ
มันก็ต้องอีก เออตัดตัวนั้นมาใส่นี่เนาะ ค่อยก็ลงเว้ย
โอ้ยหัวหน้าเอ้ย
เราสิตัดตัวนั้นก่อน
เจ้าก็บ่ได้ใส่สองนิ้วบัดนี้
อืม
แม่นบ่ซั่นน่ะ
ตัดตัวนี้ตัวนี้ออก
เออ
เอาตัวนี้เดี๋ยวค่อยตัดไอ้ตัวปัญหาก่อน
เออเออ
มันหลายปวดป่ะเหรอ โอ้ย
ส้นหล่อเส้นแล้วขึ้นไปยังบ่ทันพุ่นนะ
มันหลายมันหลายสละซื้อมาให้ค่อยนะ
ตัดตัดไว้เอาตัดไว้เอาขอต่อตรงไว้เออเอาไว้ต่อตรงนำเพื่อต่อตรง
บอกกันแล้วซื้อหลายๆนะค่อยสนุกต่อตัว ค่อยใส่มันคุ้มเลยนะ นี่
ต่อตรงมันมีอยู่ หลายอยู่ต่อตรง ข้อยก็เลยงงน้ำเจ้าว่าเอ้า เจ้ามาเฮ็ดสามทางตรงนี้หยังมันบ่มีน้ำประปายังว่าดูดน้ำดูดน้ำที่เข้าถัง
ของ ของข่อยต่ออย่าบ่งงปานนี้ดิคือของของเจ้าเด้ ต่อเจ้าบ่ข่อยคืองงเถอะวะ
โอ้ยข่อยก็ไปเบิ่งของเจ้าอยู่เจ้าก็อันหน้าเส้นเดียวเจ้าบ่ได้มีสองเส้นคือข่อยข่อยก็เบิ่งของเจ้ามาอยู่
สองไปเบิ่งดีๆมันจะมีคอสามทางอยู่นี่
เออก็บ่แต่ดูดน้ำมันดูดเข้าปั๊มแล้วมันมีมาเส้นเดียวแล้วก็ออกบัดนี้ค่อยมาแยก
นั่นแหละ นี่คือกันดีวะ
บัว ของเจ้าเจ้าดูดเข้าปั๊มอ่ะเจ้าถ้าเอาดูดน้ำมาเข้าปั๊มเจ้ามีมาเส้นเดียวบัดนี้เจ้ามาแยกเอาอยู่พี่
อืม บ่
เจ้ามาแยกเอาอยู่พี่
ว่านี่ใส่แมงตรงนี้บ่
เออเจ้ามาแยกเอาอยู่พี่บ่บ่นี่บัดนี้เจ้ามาต่อตรงขึ้นนี่เลยเห็นบ่เวลาน่ะ
อืม อ่า ตัวนี้ตัดตัวนี้ตัวนี้มาใส่นี่ตัวนี้ ตัวนี้ใส่ทองทองตั้งปึ๊บตัดตัวนี้ออก
อืม
ตัวนี้ก็เป็นของงอตัว
อืม
แบบนี้
เออ
นี่
นั่นแล้ว
ตัวนี้ก็แสนทางตรงอยู่ใส่วะโอ้คือหลายแท้นอวะ โอ้ย หลายๆก็ยังสี่แหละ อย่างเช่นอันนี้ก็ใส่เข้านี่ตัวนี้ก็ต้องเก็บ
แมน เออ
นี่เก็บ นี่ตัวนี้ตัวตรงเอาตัวนี้
เออ เออ
ย้ายตัวนั้นมาอยู่นี่
เออ
ยกตัดทิม
โหหนาเอ้ย
โอ้ยของหลายก็สนุกสิแล้วของเฮา
ตัดพี่รถเออจะได้เอาออกตัดขอบรถเพราะว่านี่เสียอยู่แล้ว
พี่พี่พี่ เป็นเป็นกาว หนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเด้อ
อืม
ห่วย
อืม ตัดเอาเอาไปต่อเจ้าเจ้าเจ้าไปต่อบางไหนเจ้าก็กาเอา
ตัวผีแล้ว
ต่อตรงมาต่อก็ได้
อืมรวด ห่วย โอ้
บัว
มันก็ต้องตัดอยู่แล้วบ่แม่น ค่อย
มันก็ต้องตัดอยู่แล้วหั่นล่ะ
บ่มองนี่มันยาวนะ
เออ
ตัดตัวนี้
เออตัดตัวนี้ออกต่อตรงใส่เลย ผมก็ยังว่าอัน
โอ้
นี่มันเสียอยู่เดี๋ยว เงียบไอ้เด้อ
ไป แจ๋ว
ขอต่อหลายผลบ่
อืม
ซื้อ
สิละตัด
ข่อยไปซื้อมาอีกอย่างละสิบคุณ
ตัดทิมตัดขวางรวด เอา
ยิ่งต่อยิ่งแข็งปันเล็กดิ น่ะเจ้าเจ้าลองไล่เบิ้งบาทนี่ ต่อตรงไซบาทนี่
ห่วยเขาวิ่งสี่เขาวิ่งอินเดียนเดี๋ยวอี
ฮะ
ตัดเข้านี่เลยเป็นของงอดีกว่าถอมจังบ่ลอยแบบนี้
เออ
ตอนสี่ร้อย
อืม
เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย
อืม
เอามาตัดเข้านี่
อืม
นี่ อันนี้ก็เป็นของงอหักลงกันโอ้แจ้วแบบนี้
อืม แมน
เออของ